เนี่ยดูทางดิ โหดมาก ดูตรงนี้ดิโหวิวแม่งแบบสุดยอดมากอะ ดูมันแมงจะบี้หรือก็ยังไง
อืม
ไหนเปิดรายการหน่อยสิ
ฮะ วันนี้เราอยู่เชียงดาวค่ะ วันหยุดหนึ่งวันของปี ก็ กลับพรุ่งนี้ก็ไปทำงานเลย
ไหนไหนเล่าหน่อยเล่าหน่อยทริปมีอะไรมั่ง
ทริปมีอะไรเหรอ เข้าที่พักแล้วไปนอน
ดูดิสนีย์พลัส
เย้ ตอนนี้กำลังจะไปเซเว่นนะคะ แผนที่บอกว่าหกนาที
เซเว่น มีคนลืมเอาแปรงสีฟันมานะครับต้องมาซื้อแปรงสีฟัน บอกแล้วให้เตรียมมาเตรียมมา ซื้อของเหมือนก็อยู่สามวัน เวลาเสริมสวยปะครับ โอ้นี่ซื้อทุกอย่างซื้อทุกอย่าง อะไรก็ไม่มีอะไรก็หมด หมดน่ะหวีก็เอาหวีก็ซื้อ เจง นอนคืนเดียวเดี๋ยวก็กลับแล้วเนี่ย
ไม่ถึงก็มีอ่ะ
รถไม่หวีก็ได้เปล่า ดูครับ ดูครับซื้อทุกอย่าง
เก็บไหม ที่ชูห่อ
มีอ่าทิชชู่ก็ต้องเอา หูฟังไม่เอาเหรอ
มีแล้ว
หูฟังก็น่าจะจำเป็นนะ
มีทั้งสองอัน
หรอ ของเล่นเด็กไหม เอาวิตามินซีด้วยไหมอ่ะเตง มาม่าไหม
มาม่าอะไร
สักหน่อยนะคืนนี้ดึกๆเผื่อแบบกินไงร้อนๆ ฟิลได้นะกินตอนเช้าไหม อ่าเดี๋ยวเราจะไปไหนต่อ
เดี๋ยวจะเข้าที่พักค่ะ
พักไว้ที่ไหนรู้ไหมเนี่ยชื่อที่พักอ่ะ
ไอไอการ์เด้นไอการ์เด้นโฮมสเตย์
เออ ทำไมต้องทำหน้าขิงด้วย <laughs> นี่นี่เก๋าเก๋า เก๋าจ้า
ก็คนจองยังลืมชื่อเลย
<laughs>
ตอนนี้กำลังจะไปที่เชียงดาวนะคะ ก็คือจริงๆเราถึงเชียงดาวกันแล้ว แต่เมื่อกี้เดี๋ยวผิด <laughs> ก็เลยต้องอ้อมกลับมาใหม่นะคะ ก็เหมือนกับตอนนี้กำลังเข้าไปนะคะ
เชียงดาวนี่อยู่ตรงไหนของเชียงใหม่
ตรงไหนอะ ตรงไหนอะ อยู่ไกลอะไกลจากเชียงใหม่ไกลจากตัวเมืองอะก็ขับรถมาประมาณชั่วโมงชั่วโมงครึ่งปะอยู่ดีมาก ก็คือ เห็นดอยไหมไม่เห็น ก็คือคุ้มคุ้มกับระยะทางที่ขับรถมาอยู่
คุ้มกับการหยุดหนึ่งวัน
คือเราแค่ระหว่างทางก็สวยแล้วอ่ะ คือวิววิวข้างทางก็แบบเป็นป่าเป็นเขาเป็นดอยอะไรเงี้ยคือถ้าถ้าชอบธรรมชาติอ่ะมาโอเค ก็คือขับรถชิวๆมาเลย
นี่ไงเมื่อกี้เราแวะคาเฟ่ข้างหน้านี่ไง คาเฟ่ พรโต พรโตคาเฟ่ เออ
รถรถก็เมื่อกี้มีรถจอดเต็มเลย
มาเที่ยวยังมาทำงานอีกเหรอ คนบ้างาน คนบ้างาน
จริงๆคือก็คือทางเนี้ยเข้าไปถ้ำเชียงดาวแต่ที่พักของเราต้องเลี้ยวเลี้ยวอีกทาง
นี่คือทางเข้านะครับของที่พักเรา เดี๋ยวพี่จะเล่าเรื่องที่พักตรงนี้ให้ให้ฟังด้วย
คือ
ที่พักตรงนี้เนี่ยครั้งแรกที่มาเนี่ยคือมามาทำงาน แล้วก็ มีพี่คนนึงเป็นครีเอทีฟ พี่เป็นเนี้ยเป็นครีเอทีฟที่เก่งมากเป็นคนแบบช่างเลือกเข้าที่พักตอนประมาณสองทุ่มได้อะแล้วดูทางที่พักดิดูข้างหน้าดิ ดูดิเนี่ยแล้วขับเข้าตอนสองทุ่มอ่ะ เนี่ยดูทางดิ โหดมาก แล้วพี่เขาก็บอกว่าสวยที่เนี่ยสวยดีมันถูกด้วยนะในเนี้ยดูดิทางโหแบบ คือหญ้าสูงท่วมรถอะตอนเนี้ยแล้วทางแบบ ทางแบบมันจะมีที่พักเหรอวะในเนี้ยแล้วสองข้างทางไปดูข้างๆดิมีขยะ มีขยะด้วยแบบไอ้เหี้ยนี่มันจะมีที่พักจริงเหรอวะในเนี้ยมึงบ้าปะเนี่ย จริงๆวันนั้นอะมีน้องอีกคนนึงมาเป็นน้องเป็นน้องผู้หญิงด้วยชื่อน้องเปียโน คือน้องเปียโนเนี่ยคือกรี๊ดตลอดคือแบบ มีความ panic ตลอดทางว่ามันใช่เหรอพี่ ที่นี่มันมีคนพักเหรอมันจะมีบ้านพักเหรอพี่
ก็ถ้าก็ถ้าไม่บอกว่าเป็นโรงแรมจริงก็เชื่อนะเนี่ย
คือบอกเลยว่าแบบสองทุ่มอ่ะมืดตื้อๆอ่ะเหมือนแบบโดนลวงมาฆ่าแต่ต้องบอกเลยครับว่า พี่แซนเขาช่างเรื่องจริง ที่พักเขานี่ดีกริบเลยถ้านอนที่ที่พักเนี่ยสามารถมองวิวไปนี่คือเห็น เชียงดาวแบบเต็มๆ
ดอย สวนฉันนะคะสวนฉันโฮมสเตย์
สวนฉันโฮมสเตย์นะครับ
ไอการ์เด้นโฮมสเตย์นี่คือวิวจากตรงหน้าที่พัก ว้าว
มีคนชอบ เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ ดีไหมครับ
สวย
สวยไหม
สวย
วิวแบบดีมากเลยนะ
อืม
ถ้าฝนตกนี่คือดีเลยเดี๋ยวดูวิวข้างนอกนะครับ ดูครับวิวข้างโอ้ยวิววิวข้างนอกนะครับยอดไหมครับ ดูตรงนี้ดิโหวิวแม่งแบบสุดยอดมากอ่ะ แต่ตรงนี้ก็คือเสียวเท้ามากๆเลยนะครับเพราะว่ามัน เป็นระเบียงออกไป
ตกลงไป
คือจริงๆดูในกล้องก็สวยนะ แต่ว่ามาเห็นเองอ่ะโหมาเห็นเองนี่แบบดีกว่าเยอะเลยอ่ะ
ดูด้วยตา
อยากให้ฟังเสียงธรรมชาติ
อือฮึ
ดูคนบ้างงานครับ
ไอจี
คือเริ่มแบบทำงานตลอดเวลาแบบว่าหยุดหนึ่งวันก็ทำงานพาไปเที่ยวไหนก็คือทำงานเดี๋ยวคอยดูวล็อกต่อๆไปนะครับที่ผมจะ พาเขาไปเที่ยวนะก็จะเห็นว่าเขาทำงานอยู่กับจอมือถือกดไลน์ การมาพักที่ ธรรมชาติเชียงดาวแถวๆนี้ก็ดีไปอย่างนะครับก็คือเหมือนมาปล่อยเวลาอยู่นิ่งๆนั่งมองดูภูเขาดูต้นไม้ฟังเสียงลม
ฮะ
ฟีลลิ่งแบบเหมือนแบบเป็นการแบบไปเที่ยวกันครั้งแรกเลย
โอ้แดดลง สวยมาก เนี่ยเนี่ยดูดิ สวยอ่ะ
ตรงนี้เหรอ
อืม
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ตรงตรงที่แบบมันโดน
อ่าแดดลงตรงนี้นะ
<laughs>
ฟูฟู ฟูฟูนี่นี่นี่ตัวนี้ฟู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  ฟูฟูลูกฟูฟู อืม อืมไปแล้ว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 เข้าเตียงแล้วอ่าเอ็นซะหน่อยเอ็นซะหน่อย เนอะสักนิดนึงนะแค่แค่เอาหัวแตะหมอนเฉยๆ เอาหัวแตะลงจบเดียวปึ๊บ ปึ๊บรู้เรื่องปึ๊บไม่ขึ้นมาแล้วอย่างนี้ไปยาวเลยอย่างนี้
เอาไอแพดได้หน่อย
อย่างนี้ อย่างนี้หลับยาวเอา iPad แล้วก็เปิด Disney Plus ยาวเลยไม่ต้องไปไหนละทีเนี้ย อ่ะแผนวันนี้เรามีอะไรบ้าง
จะนอนดูนี่พี่พัด
อะไรคือมาเที่ยวก็ไม่มีแผนไปไหนเลย ไปแล้ว
การการมาเที่ยวคือการนอน ก็บอกแล้วว่าพักผ่อนโอ้
ไปแล้ว
เอาไปแพดให้หน่อย
ฮะ
เอาไปแพด
เอา iPad ให้เธอก็ไม่ไปไหนแล้วสิเธอจะไม่ลงไปแบบเดินเล่นถ่ายอะไรเล่นๆหน่อยเหรอ
ร้อนอ่ะ
ผมจะพาไปทัวร์ที่โฮมสเตย์ไอการ์เด้นนะครับสวนของฉันนะไปดูภาพ insert กันครับ อันนี้จะเป็นวิวแบบชั้นสองเนาะจากข้างล่างสามารถขึ้นมาแบบข้างบนนี้ได้นะครับก็ขึ้นมา นั่งชมวิวดอยหลวงเชียงดาวข้างหลังอย่างนี้ได้นะครับถ้าใครแบบว่าอยากหาที่พักผ่อนเงียบๆนะครับแล้วก็มีวิวสวยๆอยู่ท่ามกลางธรรมชาติก็แนะนำที่นี่เลยครับ ไอการ์เด้นครับเชียงดาวดีจริงๆครับ ตรงนี้นะครับคือ นั่งกินหมูกระทะกับพี่แซนคราวที่แล้วนะครับตรงนี้เลยคือพี่แซนเขาแบบว่าเป็นเน็ตไอดอลนะเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพ insert ให้ดูนะครับ
Vàng em đến đây rồi đi, để làm chi, để rồi gieo vấn trong lòng anh bao sầu bi.
ลงมาแล้วครับ จี จี ขอร้องเลยนะ
ว่า
เปลี่ยนชุด ถ้ามืดแล้วเปลี่ยนชุดเลย คือชุดนี้นี้ไม่ได้เลยกลางคืนอะ คือถ้าไปยืนอยู่ตรงนั้นอะตอนคืนอะ ไม่ได้นะวิ่งนะพี่วิ่งเลยบอกเลยไหนไปยืนดิไปยืนข้างบนนะ ไปยืนข้างบนเลยดิเนี่ยคือถ้าไปยืนอยู่ตรงนั้นตอนกลางคืนนะเดี๋ยวปรับแสงให้มันมืดลง ใช่เลย ไม่ผิดแน่นอนชัวร์วิ่งดิครับวิ่ง ไปดูวิวตรงนู้นยังวิวตรงนู้นสวยมากเลยนะ ตรงนู้นอะ แต่มันก็คือคือกันนั่นแหละมันก็คือเชียงดาวแหละแต่ว่ามันแบบ มันก็เป็นอีก feel ไง ตรงนี้กับในห้องบอกเลยว่าเลือก
ในห้อง
<laughs> เดี๋ยวคืนนี้ เราจะถ่ายทางช้างเผือกกัน
ไม่ขนาดนี้เนาะ
ดูเมฆซะก่อน ทางช้างเผือกของเรา <laughs> จบเกม ทำงานอีกอะ ดูนะทำงานตลอดเวลา บ๊ายบายครับ ขอไปพักก่อน และนี่คือภาพเบื้องหลังนะครับระหว่างที่ เราเก็บภาพอินเสิร์ตกัน ไม่ได้มาจากผมนะครับ <laughs> มีคนอินกับสถานที่มากๆเลยสวยไหม สวยไหมเตง
เบื้องหลังคือแบบ
เบื้องหลังคือแบบ
ขนม
ต้องแบบโรแมนติกป่ะครับป้อน อืมป้อนอ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะ อันนี้อันนี้แบบป้อนจริงเพราะว่าโรแมนติกจริงละ <laughs> อันนี้คือตับต่อของเราแบบเล่นเป็นแก๊กนะนี่คือแบบป้อนจริง จริงจังโรแมนติกวิวภูเขาพระอาทิตย์กำลังจะตกเมฆมาป้อนต้องมาหันหน้ามาเพลงขึ้น มองตา ยิ้มแบบโรแมนติก โฮมสเตย์ที่นี่เนี่ยมันดีมากเลยครับ
เห็นเขาถ่ายเพลงฟิวให้เขาดูมาใช่ไหม
ดีมากเลยครับ คือมันจะแบบเป็นไปได้ไหมถ้าแบบผมว่ามาเที่ยวแล้วเราแบบไม่ไม่ตอบไลน์เลยได้ไหม
ถ้าเราทำมันก็ทำได้
ทำได้ไหม
ทำได้
เดี๋ยวทริปต่อไปนะครับเรามาดูกันว่า จะ ไม่เล่นไลน์ได้ไหมนะครับ ไม่ตอบรายงานเลยไหมนะครับเดี๋ยวมาดูกัน สงสัยโดนไล่ออกกลับไปอ่ะ เนาะดีมากจริง ไม่ดีอย่างเดียวเลยรู้ไหม เมื่อยแขนตอนเนี้ย
เขาเก็บเสียงเสียงด้วย
ถ่ายวิดีโอก่อน ถ่ายรูป กับข้าวมื้อนี้เด้อค่ะเด้อ มื้อเย็นของเราวันนี้ครับเป็นอาหารของร้านครัวตำลึงต้นผึ้งถ้าไม่อยากกินหมูกระทะก็กินแบบนี้ได้นะฮะแบบว่าสั่งเป็นอาหารมานั่งกิน เขาส่งถึงสามทุ่มนะเนาะนิ่งเลยเอาหิวมีคนหิว ขอชิมเดี๋ยวชิมต้มยำก่อนนะชิมต้มยำด้วย
สำลัก
ต้มยำนี่คือแบบดีมาก นี่คืออะไร
กุ้ง
ไม่ยื่นมือไปนี่คืออะไร
ก็ให้ดูไงกุ้ง
อ๋อให้คนดูแบบบล็อกเกอร์อย่างเงี้ยเหรอ โอ้ยกุ้งตัวใหญ่มากแซ่บอีหลีเด้อครับเด้อ อืม อร่อยอ่ะ หลอกแรกก็จะเก่งๆงั้นแหละเนาะไม่ค่อยรู้เนาะ
เหนื่อย
เอาเหนื่อยอ่ะ ดีมากเนาะเห็นดาวด้วยน่ะดึกๆเขาบอกว่าคืนนี้ ดูตารางถ่ายทางช้างเผือกมาเขาบอกว่าวันนี้สามารถถ่ายทางช้างเผือกได้ถ่ายได้ตั้งแต่ตอนห้าทุ่มเป็นต้นไป ขึ้นตรงนู้น ถ้าเราขับรถออกไปตรงเมื่อกี้แล้วก็ไปจอดตรงวัดแล้วก็ถ่าย สวยเลยแต่จีต้องเปลี่ยนชุดนะลูกนะชุดนี้แบบออกกลางคืนไม่ได้นะน่ากลัวแต่ว่ายืนหลอนๆพี่ก็ตกใจเหมือนกัน โหดูดิดูยุงมันกัดดิ โอ้โหดูดูดูโอ้โหตูดยกเลย
ตบมันสิ
ดูมันแมงจะบี้หรือก็ยังไง
อืม
นั่นนะเล่นเล่นเล่นนั่นน่ะน่ะน่ะนั่นนะดูมันท้าทาย มันท้าทายอำนาจมันท้าทายอำนาจอืม
ปล่อยมันไป
อืมกัดสักที
อย่างนี้มาลงข้าว
อืม ไปแล้ว
ลงใจไม่หายอ่ะ
แล้วแบบลงไปเนี้ยจุ๊บแล้วก็บินอยู่เงี้ย กระจายผงเต็มถ้วยไปหมด <laughs> ก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับเราก็จะตื่นกันแบบแต่เช้าแบบเช้ามากๆเช้าปุ๊บมาผมจะถ่ายวิดีโอแบบตื่นนอนแต่เช้ากันเลย เช้ามากๆ เพราะว่าแปดโมงเธอต้องกลับไปทำงานแล้ว กินข้าวนะครับบ๊ายบาย
อืม ไป
สวัสดีตอนเช้ากับคนตื่นสายนะครับ ไม่ได้ไประเบียงดาวเลยเช้านี้ เดี๋ยวเราต้องรีบไปส่งจีทำงานนะครับ เที่ยวหนึ่งวันหนึ่งคืนนี่มันแบบ สุดยอดจริงหนึ่งวันหนึ่งคืนมาเตง
ไม่ถึงหนึ่งวัน ครึ่งวัน
<laughs> ครึ่งวันกับอีกหนึ่งคืนนะครับเหมือนเราใช้เวลาแบบคุ้มอ่ะอืมเปลี่ยนบรรยากาศพักผ่อน พักผ่อนเนาะ
อืม
การพักผ่อนคือ การนอนนะครับไม่ใช่การท่องเที่ยว แต่เราจะต้องรีบกลับกันแล้วนะวันนี้ ก็เป็นเช้าที่ดีมากสุดๆเลย
สวยมาก บรรยากาศดีมากดูรอบๆดิ หมุนหมุนหมุนเร็วหมุน เก็บอินเสิร์ตเร็ว
โอ้โห
อากาศดีมาก
นี
อากาศดีมากเลย
อากาศดีมากเลยครับเชียงดาวช่วงหน้าฝน เป็นอะไรที่แบบ ฟินเฟ่อเฟ่อนะครับเหมาะกับการมาพักสักหนึ่งคืน
มานอน
มานอนจริงเปลี่ยนที่นอนแล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศนะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็คลิป vlog ของเราสองคน
ทริปแรก
นะ คลิปแรก
อะไรก็ไม่รู้
อัตตกูคือกากากหน่อย <laughs> แต่ว่า เราก็จะแบบแวะไปเที่ยว หนึ่งวันหนึ่งคืนแบบนี้แหละ ใครที่เคยมาเชียงดาวแล้วแบบชอบเชียงดาวตรงไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยก็ดีเนาะคุยกัน โอเคครับฝากไว้ด้วยสำหรับ vlog ของเราสองคนฝากติดตามด้วยนะครับกด subscribe ให้เราด้วย เผื่อไว้เจอกันต่อไปนะครับ